BLACKRISER
ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ เดือนมิถุนายนก็เป็นวันแรกเลยสำหรับ การเปิด Alpha Test นะครับ หรือว่าเปิดให้ทดสอบแบบจำนวนจำกัดนะฮะของเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เราได้รอคอยกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ เรียกได้ว่าบางคนนี่รอจนเหี่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ รอจนท้อนะฮะก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นสักทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปิด Alpha Test แล้ว แต่ว่าข่าวร้ายก็คือเปิดแค่ 2 ประเทศเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์และก็ประเทศบราซิลนั่นเอง ส่วนเราที่เป็น เกมเมอร์นะครับที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่ได้เข้าร่วมในการทดสอบ Alpha Test ครั้งนี้นะครับทำให้แบบเราอาจจะรู้สึกอิจฉานิดนึงนะ อิจฉาคนประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็บราซิลนะครับ ที่เขาได้เล่นก่อนเรานะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดู gameplay ครั้งแรกของเกม LOL Wild Rift นะครับ ผมได้ไปหาคลิปมาแล้ว ผมได้คลิปของคุณอาคุโมโตะคุณอาคุโมโตะเขาเป็นสตรีมเมอร์ชาวบราซิลนะครับ ซึ่งเขาก็ได้สิทธิ์ที่จะ ได้เข้าร่วมทดสอบครั้งนี้ด้วยนะครับ ในการเล่น LOL Wild Rift คุณอาคุโมโตะนั้นนะครับ เขาเป็นคนที่เล่นเกม ROV นะครับ stream เกม ROV ตลอด แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ ROV ลงในช่อง YouTube ช่อง YouTube เขามีคนตามประมาณ 100,000 คนครับ แล้วเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกม ROV ตลอด แล้วทีนี้เขาก็ได้สิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเล่นเกม LOL Wild Rift นะครับ ในช่วง Alpha Test เขาเป็นคนบราซิลนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อม กันนะครับ
Time, Léo de novo, aí nós três aí, ó.
เดี๋ยวเรามาดู gameplay ตัวแรกนะครับจากทาง
Já tem não. A ranqueada vai abrir
League of Legends Wild Rift นะ ในแมตช์นี้นะครับ
segunda-feira.
คุณอาคุมาโตะได้เล่นเป็นตัว Jinx นะครับ Jinx นะ เป็น ADC อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะใน
A ranqueada vai abrir só segunda-feira, viu, gente?
League of Legends นะ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าคุณอาคุมาโตะจะมากับเพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนเขาจะเป็นคนนี้นะ คนที่เล่น โซรกะ เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปภาพไอ้นี่รูปภาพของโซรกะมันเปลี่ยนไปใช่ปะถ้าในเวอร์ชั่นที่เป็น PC เนี่ย มันจะเป็นแบบม่วงๆแบบว่าไม่สวยเท่านี้อ่ะ ภาพปกเป็นโปรไฟล์ของโซรกะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ให้เป็นแบบสวยมากๆเลยดูดิ <laughs> สวยมากนี่เป็นโซรกะนะ นี่โซรกะนะ ก็มีลักซ์ที่เป็นเลนกลางนะครับ แล้วก็มีแจ็คที่เล่นป่า แล้วก็มีกาเรนนะ คนที่เล่นกาเรนเนี่ยก็เป็น top lane นะ แล้วก็โซรกะเล่นเป็น support นะครับ แล้วเขาก็มาด้วยกันด้วยนะกับโซรกะ เหมือนเขาจะกดมาด้วยกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยครับจะมีข้อมูลแนะนำนะ ซึ่งตรงนี้เป็นภาษาบราซิลทั้งหมดนะครับ จะมีเขียนบอกว่าตัวที่เราเล่นเนี่ยชื่อว่าอะไรแล้วก็จะมีให้กดดู skill อ่ะ เป็น passive skill เป็น skill 1เป็น skill 2 3 แล้วก็ ultimate เราสามารถกดดูได้ว่า skill นั้นเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นเราสามารถเลือก skin ได้นะครับ ว่าเราจะเอา skin อะไรไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมี spell ให้เราเลือกไป 2 แบบนะครับ ซึ่งคุณอาคุโมโตะเนี่ยเลือกเป็น heal แล้วก็แฟลตไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ คุณอาคุโมโตะนะครับเลือก rune เป็นไอเนี่ย Conqueror เลือก <laughs> rune เป็น Conqueror ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับจิงเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลือก rune นี้ไปทำไม เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ จากด้านข้างตรงนี้เลย สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด เดี๋ยวผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงเลยกันดูคุณอาคุโมโตะเพื่อนๆจะเห็นไมค์ตรงนี้ปะเป็นไมค์ที่ผมอยากได้มากๆเลยนะ มันเป็นไมค์ที่ชื่อว่า HyperX นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมอยากได้มากๆ สีแดงเนี่ย ขอถามหน่อยครับ ถ้าเปลี่ยน skin ในหน้าเลือกตัวมันจะเปลี่ยนโปรไฟล์ไหมครับ ผมไม่เคยเล่น LL เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เรื่องในหน้าเลือกตัวมันก็จะเปลี่ยนโปรไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีโมเดลแบบ 3 มิติมายืนแบบ ROV นะ มันจะเป็นภาพแบบภาพเคลื่อนไหวแบบเมื่อกี้อะ นั่นแหละ เป็นแบบนั้นแหละ ในหน้าโหลดเพื่อนๆก็จะเห็นว่านี่นะครับ จะเห็นทุกคนว่าเอา rune อะไรมาบ้างนะ แล้วก็เห็นว่าเอา spell อะไรมาบ้าง ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟบราซิลนะครับ ย้ำอีกครั้ง
A aposta já tava funcionando, a galera
เข้าเกมมานะครับ นี
perguntando como é que faz aí para tentar conseguir.
่ ดูเลยว่า ลื่นไหล ความลื่นไหล นี่ก็จะเป็นเข้ามาคุณอาคุโมโตะก็เปิดดู item ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จะเห็นว่า item รองเท้าตรงนี้นะ item รองเท้าเราสามารถซื้อได้ในราคา 1,000 นะครับ ตอนนี้คุณอาคุโมโตะก็จะเลือก item นะครับ เสร็จแล้วเขาก็วิ่งออก ไปเลนล่างนะ ซึ่งเป็นเลนของ ADC นั่นเอง
Ele entrou na Google Play, sabe?
เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวย้อนให้ดูอีกแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์อะไรรู้ปะ ข้างบนมีสัญลักษณ์รูป เขาเรียกว่าเป็นหมวก แล้วก็มีแค่อันเดียวใช่ปะเป็นสีม่วง ข้างล่างสัญลักษณ์ที่เพื่อนๆเห็นคือตรงนี้นะครับ เป็นหมวก 2 อันติดกัน นั่นก็คือตัวเกมนะครับ พยายามจะบอกว่าเลนนี้ไป 2 คนนะ ข้างบนไปคนเดียว เข้าใจปะ <laughs> ตรงนี้คือ ตัวเกมเขาพยายามที่จะ ให้คนที่ไม่เคยเล่นเกม League of Legends น่ะมาเล่นแล้วก็สามารถไปได้ถูกเลนไม่ต้องเดินเลนมั่ว ซึ่งเขาพยายามใส่ pop-up ตรงนี้มาด้วยนะจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมี 1 หัว มี 1 รูปหมวกเนี่ย แล้วก็ข้างล่างมี 2 แสดงว่าต้องไป 2 คนนะครับ เลนนี้นั่นก็คือ ADC แล้วก็ Support นั่นเอง คุณอาคุโมโตะก็เดินเข้าเลนอย่างเร็วเลยนะ
Computador e lá apareceu que o jogo
ตรงนี้ แล้วก็ส่วนป่านั้น jungle นะครับ เขาก็ ไปเข้าป่าตรงนี้นะ ไปฟาร์ม จะเห็นได้ว่าคุณอาคุโมโตะไม่ได้ไปตีช่วยนะ เพราะว่าในเวอร์ชันมือถือไม่เหมือนกับเวอร์ชันน่าจะไม่เหมือนกับเวอร์ชัน PC เพราะว่า ไอ้ creep ป่ามันน่าจะ ไม่ต้องตีช่วยก็ได้แล้วอะ่ะ เพราะว่ามันน่าจะ ไม่เก่งเท่าเวอร์ชัน PC ซึ่งเวอร์ชัน PC เนี่ยพวก support หรือว่า ADC เนี่ยต้องไปตีช่วยหน่อย นั่นก็หมายความว่าแบบ มันก็สามารถฟาร์มคนเดียวได้เห็นปะเขาฟาร์มแป๊บเดียวเสร็จแล้วอะกองนี้กองที่เป็นred buff เนี่ย ตัวแดงๆอะเขาฟาร์มแป๊บเดียวเสร็จแล้ว จะเห็นได้จาก minimap นะครับ
Oi?
คือไม่ต้องตีช่วยก็ได้อะ
É o Garen tava aqui, não sei porque o
ก็เข้าเลนเลยนะ ตรงนี้ก็
Aí, Léo.
เราจะเห็นว่าคุณโอคุโมโตะไม่ได้ใช้ในส่วนของการลากเพื่อเลือกเป้าหมายเท่าไหร่ เขาเลือกที่จะตีแบบ auto ทั้งหมดนะครับ ก็คือให้
O pai tá de céu.
ระบบมันคำนวณว่าจะตีตัวไหนก็กดตีไปอย่างนั้นเลยนะครับ
Botar o wardzinho dos aqui. Opa,
ซึ่ง ใน lol Wild Rift เนี่ยสามารถเลือกเป้าหมายได้ด้วยการลากไอ้ปุ่มตีตรงนี้เนี่ยลากไปใส่ creep ตัวที่เราต้องการที่จะตี หรือว่าลากไปใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็กด skill ไถไปครับ จังหวะนี้วาง trap แล้วยิงฮะ ยิง ไถไปโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะครับ
Jungle? Eu não sei deles. Nem, cara, eu te
ฝั่งนั้น
Eu tava conversando com o chat, eu nem vi que é o time deles.
ฝั่งนั้นก็เป็นจิงเหมือนกันนะ คุณโอโคโมโตะก็เล่นจิงเหมือนกัน และตรงนี้นะครับโซรากะก็ปักบอร์ดลงไปตรงพุ่มไม้ เพื่อนๆสังเกตว่าในพุ่มไม้ตรงนี้ไม่เหมือนกับเวอร์ชัน PC นะ ซึ่งในเวอร์ชัน PC มันจะมีโค้งๆให้เราวิ่งอ้อมได้ตรงนี้อะ ประมาณตรงนี้ มีโค้งๆให้เราวิ่งอ้อมได้ แต่ว่าในเวอร์ชันมือถือก็ตัดออกนะครับ ไม่มี คุณโอคุโมโตะก็
Nossa, tô na
ยิงครับ พยายาม spam skill นี่เห็นปะเห็นปะเมื่อกี้นี้คุณอาคุโมโตะเขาลากไอ้เป้าหมายโจมตีเนี่ยไปใส่รถถังนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบ นี่เห็นปะรถถังมันใกล้ที่จะแตกแล้วอ่ะ เราจะต้องลาชีพนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ตังค์ที่เยอะ ซึ่งเราไม่ลาดก็ได้นะ แต่ว่าเราจะได้ตังค์น้อยนะ เราจะได้ตังค์น้อยทำให้แบบเรารวยช้านะครับ ก็จะออกของช้าด้วย คุณคุโมโตะก็เลยลากนะ เดี๋ยวเรามาดูนี่เห็นปะ เขาลากออกไปแล้วก็เขาจะลากมาใส่ creep ตัวรถถังนะครับ เดี๋ยวเราลองดู
Vieram no pai aqui.
นี่เห็นปะแล้วก็กดตีนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการลาด creep รถถังนะครับทำ CS รถถังได้นั่นเอง
Ô, Jinx, ô, Jinx.
จังหวะนี้ล็อกขาสวยครับลักแล้วก็ยิงฮะคุณคุโมโตะโหยสุดยอดครับ
Amor.
นี่เป็นทักษะจากการเล่น RoV มาอย่างช่ำชอง
Ficou legal aqui.
ใช้ได้เลยทีเดียว
Com last hit aí, man.
ลักก็มาเติมไฟสวยนะครับ เมื่อกี้
É, não, tô ligado, tô ligado.
มาจากเลนกลางเลย
Ó, vou na base que eu tô.
จังหวะนี้ก็กดดันครับ แต่ว่าไม่ตีป้อมฮะ เหมือนคุยกันกับเพื่อนว่าให้กลับบ้านก่อนกลับบ้านไปซื้อของก่อนโซลกะก็กลับไปครับ
Ampliar mapa é aqui, ó.
แล้วก็คุณอาคุโมโตะก็กลับมาซื้อของ ออกเป็นดาบเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 40
Fazer o Foda-se, né?
แล้วก็วิ่งเข้าเลนอย่างเร็วเลย
Da botinha pra voltar mais rápido.
มันมี pop-up ด้านข้างให้เราสามารถซื้อของได้อย่างง่ายนะครับ ไม่ต้องแบบเปิดร้านค้าเพื่อซื้อให้มันยุ่งยากนะครับ คือสามารถ ซื้อของได้ตามที่เราเซตมาเลย พอตังเราพอมันก็จะขึ้นมาด้านข้างนะครับ แต่ว่าต้องกลับไปซื้อที่บ้านเท่านั้นนะทำไมเวลาฆ่าคนแล้วถึงวิ่งไวครับ
Dando denial,
เมื่อกี้อ๋อ
dando
หรือว่าจริงในเวอร์ชันมือถือจะมี passive แบบว่าฆ่าได้แล้ววิ่งไว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จังหวะนี้ก็ปักบอร์ดลงไปนะครับ ในพุ่มหญ้า ฝั่งนั้นเป็นลักนะครับที่เอามา sup นะ
Um daninho aqui só pra
แต่ว่าฝั่งของคุณอาคุโมโตะนี่เป็นลักที่เลนกลางนะครับ passive ของจิงถ้าฆ่าแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นในคอมก็เป็นโอเคครับ นั่นแสดงว่าเป็น passive นะ พี่อายุเท่าไรแล้วชื่ออะไรเหรอครับ ผมชื่อฮิวโก้นะครับ เรียกโก้ก็ได้ เรียกสั้นๆว่าโก้นะครับ อายุ 26 ปีนะครับ เป็น passive ของแชมเปี้ยนครับ โอเคครับ นั่นก็แสดงว่าใช่แหละ ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเป็น passive ของ
Passou muito perto.
จิงนะครับ เวลาฆ่าได้จะวิ่งเร็วขึ้นนะ นั่นก็เป็นข้อสรุปแล้วนะ ครับ
Como é que tá aí, Glenn?
เหมือนเวอร์ชัน PC เลย
Lado aí, Glenn?
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปแต่อย่างใด จังหวะนี้คุณอาคุโมโตะก็ มาเก็บ ไอ้ผลไม้ป่า honey fruit นะครับ ที่ในเวอร์ชันมือถือเนี่ย มันจะมีเกิดขึ้นที่ข้างของป้อมนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันของ PC ไม่มีนะ จังหวะนี้คุณอาคุโมโตะก็เดินมาแล้วก็ยิง ต้น honey fruit แล้วก็เดินเก็บ จะเห็นได้ว่าคุณอาคุโมโตะเนี่ย เวลาเก็บ honey fruit จะได้ตังค์เพิ่มครั้งละ 20 บาทนะ เห็นปะ นั่นก็คือผลของ rune ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีแค่ในเวอร์ชันมือถือเท่านั้นนะ มันชื่อ rune ว่า Sweet Tooth ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เวลาเราเก็บผลไม้ป่าอย่าง honey fruit เราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะ
Dá pra você voltar item.
จังหวะนี้คุณอาคุโมโตะนะครับ ยัด ulti เข้าไปเลย
Ah, mano, achei que o tinha mais ano.
ยิง ulti เข้าไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไร ulti cooldown นานมากนะ เอาจริงๆถ้าเวลาเราเล่นเนี่ย เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ จังหวะนี้คุณอาคุโมโตะใจร้อนไปหน่อย กด ulti แล้วแบบนี่เลย 55 วิ รออย่าง นาน
Voltar aqui, já puxei a lane.
เกมมาวันไหนครับ ถ้าหมายถึงเข้าไทยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมเปิด Alpha Test ที่บราซิลแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า frame rate โคตรนิ่งนะครับ 60 ตลอด
Apesar que não dá, mano.
60 ตลอดเวลา เลย
Linguiça no cu daquela N lá, só pra ela ficar ligadona.
ไม่มีกระตุก ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สรุปง่ายๆคือเซิร์ฟเวอร์แบบโคตรดีไม่มีอาการ lag เลย แล้วก็ไม่มีอาการกระตุก smooth ลื่นไหลมากๆ นี่คือข้อดีที่ผม โคตรประทับใจเลยอะในเกม LOL Wild Rift ในช่วง Alpha Test นะ ครับ
Jax, chataralho, hein?
จะบอกว่าตัวเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน Alpha Test นะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันที่เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะ ซึ่งขนาดเวอร์ชันที่แบบไม่เต็มรูปแบบตัวเกมมันยัง smooth ลื่นไหลขนาดนี้อะเซิร์ฟเวอร์ยังไม่มีอาการกระตุกเลยด้วยซ้ำอะแล้วแบบ คือพูดง่ายๆเลยคือการันตีเลยว่าตัวเกมเปิดมามันต้องดีกว่านี้อีกอะตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าคุณอาคุโมโตะก็ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เขาจะกดตี ไอ้เจ้า Scryer Bloom อะต้นไม้ป่าที่สามารถเปิด map ได้ ซึ่งตอนแรกเขาพยายามกดตีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ซึ่งตอนแรกเขาพยายามกดตีอยู่ แต่มันตีไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้เขาก็เลยกดค้างไว้แล้วลากนะครับ ลากไอ้เจ้าปุ่มตีเนี่ย ไปใส่ Scryer Bloom แล้วกดตีนะครับ ตีได้เห็นปะ แล้วเขาก็ลากอีกครั้งนะ ลากไปใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามแล้วกดตี แล้วจังหวะนี้ครับ เขาก็กด ulti เลย เห็นปะแล้ว ulti ของจิงสุด map นะ เห็นปะสุด map เลย แล้วยิง โคตรแม่น <laughs> ลาดเลยนะครับ ก็เรียบร้อยเลยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะ
Oi.
ภาพช้าอีกครั้ง ภาพช้าอีกครั้ง นี่ ulti ไปปึ๊บเลื่อนหน้าจอไปดูด้วยนะ โดนด้วย ลาด ด้วย
Opa, opa, aqui.
ได้ค่าไปนะครับ จังหวะนี้ก็สวยมากๆเลย จังหวะนี้โดนจับครับ แล้ว ulti ของลักยัดหน้าไปนะครับ ครึ่งหลอด โอ้จังหวะนี้นะครับ คุณอาคุโมโตะกดแฟลชเข้าไป เข้าตามเข้าไปฆ่าในป้อมเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับกดแฟลชเข้ามา นี่ครับแฟลชเข้ามายิงไอ้เจ้าตัว จิงของฝั่งตรงข้ามอ่ะในป้อมเลยเกือบตายนะ
Meu amigo.
แต่ว่าทำได้ดีมากๆเลย
Pode escolher a câmera
จังหวะนี้ก็อ้อมมาตีป้อมครับ
Vi. Bom, acho que eu levo essa torre aqui.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณเบฟทีวีนะครับ สวัสดีลูน่าลูนูล่า
Voltar à base.
สวัสดีทุก คนเลย
A passiva da Jinx funciona até com uma destruindo torre, né?
ฟื้บกลับบ้านครับ แล้วก็ซื้อของ
Bota eu
บวกความเร็วโจมตีตรงนี้น่าจะเป็นบวกความเร็วโจมตีนะครับ 45% แล้วก็บวก critical นะครับ 25% เป็นไอเทมที่ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละถ้าเล่น
pra ela.
LOL นะครับ
Aí vou.
ตรงนี้ก็เดินเข้าเลนกลางมาเลย นะ
Ah, então tá de boa.
เพราะว่าดันล่างได้แล้วนะ ได้ป้อมล่างมาก็เข้ากลาง จังหวะนี้ยิงแอนนี่ไปที2ที3ทีติด cri ครับ ไม่เป็นไรจังหวะนี้
Nossa, vou morrer.
ไซวาน่าครับ กระโดดเข้ามาแล้ว
Eita, consegui sair.
ไม่ตายด้วย ulti ลัก
Tá feio, né, filho?
สาดหน้าไปกด ulti ตามไปอีกครับ
Ficou na tua frente, pegou tua
จิงจังหวะนี้
Ah, mano, a N, a vidinha da N.
โดนแอนนี่นะ แต่ไม่ตาย จังหวะนี้โดนจับได้ครับ ด้วย skill ลักแต่ไม่มีใครตามนะ เห็นได้ว่าเริ่มติด cri แล้วนะครับ เพราะว่าคุณอาคุโมโตะเนี่ยเขาออกไอเทม cri แบบ cri ทุกแทบจะทุกอันเลยเน้น cri แล้วก็ตีเร็วนะ
Calma, Kendi, o pai tá aqui, Kendi.
จังหวะนี้ก็ฆ่าได้อีก แล้วครับ ฆ่าการเลนได้ แล้วมาดัน
Pai tá aqui, Kendi.
ป้อมบนทันที ไซวาน่าก็พยายามมากันป้อมครับ แต่ทำไม่ได้กัน ไม่ได้
Eita, achei que eu tinha cancelado, mano.
กลับบ้านครับ ซื้อของ เพราะว่าคุณอาคุโมโตะเห็นว่าด้านข้างมันขึ้น pop-up เป็นไอเทมที่เขากดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เขาก็จะกลับบ้านเพื่อที่จะซื้อไอเทมชิ้นนี้ได้นะ ก็กลับบ้านทันทีเลย เราจะดูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณอาคุโมโตะเขามีความสุขมากๆกับการเล่น LOL อ่ะ ทั้งๆที่เขาเรียกว่าเป็นสตรีมเมอร์ที่ stream เกม ROV นะ และเล่นเกม ROV แบบ stream ROV ใน Nimo TV แทบจะทุกวันอะแต่ว่าตอนนี้ได้สิทธิ์เข้าเล่น LOL แล้วแบบเขามีความสุขกับการเล่น LOL มาก ในจังหวะนี้หลังจากนี้เนี่ยเจนว่าเขาคุยกับเพื่อนแบบคุยไปแล้วก็หัวเราะไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแบบมีความสุขมากๆเลยครับนี่เห็นปะ หัวเราะแบบชอบใจมากๆเลยอะแล้วเพื่อนก็ตีบารอนนะครับ เจนได้ว่าเมื่อกี้มี skill ของลักเข้ามาที่พุ่มด้วย แต่ว่าไม่สนครับ เดินมาตีบารอน
Aê!
เรียบร้อยครับ ได้บารอนนาชอไปเป็นที่เรียบร้อย เดินมาปักวอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าขยันปักวอร์ดมากบารอนเสร็จแล้วมาเอามังกรต่อครับ ตีมังกรต่อ นี่เห็นได้ว่าคุณอาคุโมโต้นี่ได้ทักษะการ cancel animation จาก RV มาเต็มๆเลยนะเนี่ยเห็นป่ะเวลาเขาตีเขาจะแบบว่า เดินตีเดินตีเดินตีอ่ะเนี่ยเห็นปะ
Habilidade?
<laughs> เหมือนเล่น RV อ่ะคือ cancel animation นะครับนี่มันจะทำให้
Caetano na cura.
เรารู้สึกเหมือนตีเร็วขึ้นนะครับก็กลับมาเคลียร์ creep ที่เลนล่างนะครับดันป้อมเกือบแตกนะ creep เลนล่าง
Ah, foi mal.
เหลือเลือดอยู่100 กว่านะป้อมล่าง
Foda, acostumado de novo.
Maluco, full.
จังหวะนี้เดินมาเจอแอนนี่ครับแล้วยิงยิงแอนนี่กดแฟลชไปครับกด ulti ใส่หัว รอดไปครับแอนนี่
Olha o Léo usando essa torre.
แอนนี่ยังไม่กลับบ้านนะ ตรงนี้ ไม่สนใจครับดันป้อมอย่างเดียวฮะ คุณอาคุโมโต้ก็ดันป้อมแล้วจังหวะนี้กาเลนเข้ามาครับมั่วอยู่ในวงในแล้ว สับ คุณอาคุโมโต้ก็ยิงยิงรัวๆเลยครับแล้วกดแฟลชข้ามหัวมา <laughs> จังหวะนี้ยิงฆ่าได้ครับแต่ว่าเป็น kill ของลักซ์นะครับ โดนระเบิดลักไป
Lunático, peraí, Léo, tá,
ไม่ได้ฆ่านะครับจังหวะนี้ได้แค่ assist ผมยิ่งดูไปยิ่งแบบดูไปอิจฉาไปเนี่ยคืออยากเล่นมากๆเลยอะยิ่งดูยิ่งอยากเล่นอะเอาจริง
4 anos que eu não jogo o caralho do
คือตอนนี้แบบ คันไม้คันมือมากเลยกว่าจะเข้าไทย
Ah, não, mamei.
แป๊บเดียวจังหวะนี้ก็โดนล็อกขาแล้วก็ ulti ของลักนะครับ จับได้แล้วกด ulti มาจังหวะนี้หายเลยครับ โคตรแรงคุณคูโบโต้ก็แบบ มือกุมกระหมับ <laughs> ดูดิ มือรูปหน้าเลยเพื่อนๆสังเกตจากตรงนี้นะครับเวลาตายเนี่ย เราสามารถที่จะส่องเพื่อนที่ยังไม่ตายได้นะจะเห็นได้ว่ามันจะมีขึ้นมาเลยว่าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ตายนะครับตรงนี้มีเรียงตรงนี้นะครับลักโซลกะกาเลนแจ็คเนี่ยเราสามารถสลับกล้องเพื่อดูเพื่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถสลับกล้องดูได้จากตรงนี้เลยไม่ต้องไปกดใน minimap นะครับนี่ตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบนะครับจะเห็นได้ว่า เกมถึงแม้ว่าฝั่งของคุณอาคุโมโตะจะได้เปรียบมากๆนะครับแต่ว่า โอกาสของฝั่งนั้นก็มีเหมือนกันนะจะเห็นได้ว่าเขาดัน creep สูงมาตลอดเลยอะ คือถ้าพลาดเนี่ยก็สามารถสวนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีจังหวะที่กลับบ้านมาซื้อของอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยสามารถ เก็บ Objective เก็บอะไรนู่นนี่นั่นได้นะครับเก็บตังค์ทันได้แล้วก็สามารถพลิกเกมได้นะ ข้างหลังมากาเลนเข้ามาครับกาเลนฝั่งนั้นเข้ามากดแฟลชข้ามหัวอีกแล้ว step นี้ แล้วยิงครับเหมือนเดิมครับไม่ได้ฆ่าครับลักเก็บหมด ลักได้ double kill อะจังหวะนี้ จะเห็นได้ว่าเวลา warp กลับบ้านเนี่ยเวลามัน รวดเร็วกว่าเวอร์ชัน PC แล้วนะครับประมาณ 5-6 วิอ่ะก็จะกลับบ้านได้แล้วแต่ถ้าเวอร์ชัน PC มันจะประมาณ 10 วินะครับเวลา warp กลับบ้านอ่ะ มันจะกว่าจะ warp ได้อะไรประมาณนั้น
Foi executada.
แต่ว่าเวอร์ชันมือถือก็ warp เร็วขึ้นครับ ตรงนี้ฮะเหมือนกับทางที่ผู้พัฒนาเขาได้บอกออกมานะครับ ในส่วนของ เจ้า Red Bumperback นะครับ หรือว่าเจ้าเขาเรียกว่า creep แดง buff แดงอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาท้ายเกมนะ น่าจะหลังจากผมไม่รู้เหมือนกัน หลังจาก 15 นาทีหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่ใช่ตัวแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นร่างที่แบบร่างกลายร่างอะ ร่างวิวัฒนาการ evolution อะจากที่เป็น buff แดงธรรมดาแล้วกลายมาเป็น buff แดงตัวนี้นะ มันจะทำให้ เราได้ buff ที่เพิ่ม damage จะเพิ่มเยอะกว่าตัวที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้านล่างนะครับ ว่าเราได้ buff อะไรมาเห็นปะ
Pera aí.
เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เจ้าผลไม้ป่า honey fruit เนี่ยถึงแม้ป้อมจะแตกไปแล้วนะเห็นปะ ป้อมจะแตกไปแล้ว มันก็ยังอยู่นะ มันไม่หายไปนะครับ
Aqui, os caras estão na Disney aí, ó.
เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนใจมาดันป้อมดีกว่า ตีป้อมโอ้โหตีอย่างเร็ว ตีป้อมแป๊บเดียวครับแอนนี่พยายามที่จะมากันป้อมก็กันไม่ทันแล้วครับ ตีเร็วขนาดนี้
Foi comigo.
จะวันนี้กลับบ้านไปซื้อของครับ
Fora da moita.
มาดูว่าจะออก ของอะไรต่อไป
Toda cagada, né? Vamos fazer aqui um fumegante, mano.
เลื่อนหา item อยู่
Faz o teleporte.
critical ออกของคีอีกแล้วเหรอ
Vamos fazer o teleporte.
จะคีทุกชิ้น เลยเหรอแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจครับ
Aqui, ó, a bota.
มาอัปเกรดรองเท้านะฮะ ซึ่งสิ่งที่คุณอาคุโมโตะเลือกอัปเกรดรองเท้าเนี่ย เพื่อที่จะได้เอฟเฟกต์กดใช้งานเนี่ย เขาเลือกเป็นอัปเกรดเจ้าตัว teleport นะครับ นี่ teleport ซึ่งมันจะเป็น
É a bota. É, eu fiz a bota.
spell ในเวอร์ชัน PC นะ แต่ว่าในเวอร์ชันมือถือมันจะมาอยู่ในรองเท้าขั้นที่ 3 นะครับ เราสามารถเลือกได้แค่ 1 อย่างเท่านั้นนะ เลือกได้แค่ 1 อย่างเท่านั้น สมมุติว่าเราเอา teleport แล้วเราไม่สามารถที่จะไปเอา Redemption ได้นะครับ นี่เอา teleport แล้วไม่สามารถที่จะไปเอา Redemption ได้แล้ว หรือว่าเอาอื่นๆได้นะครับ ถ้าเอาตัวไหนต้องเอาตัวนั้นอย่างเดียวเลย กดใช้ได้แค่ 1 อย่างเท่านั้น
Bota pra galera ver então, ó.
ซึ่งคุณ อาคุโมโตะก็ตัดสินใจเลือกเป็น teleport นะครับ
Como é que eu teleporto agora?
และจังหวะนี้คุณอาคุโมโตะก็พยายามที่จะใช้
Vamos ver.
teleport ครับ โดยเขาไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
Ah, tá,
สุดท้ายเขาก็เข้าใจครับว่าเวลากดใช้มันจะขึ้น
ó.
map ตรงนี้มานะครับ ขึ้นจุดที่เราสามารถ warp ไปได้นะครับ โดยจุดที่เราสามารถ warp ไปได้ในที่นี้นะครับ มันจะมี creep เห็นปะสีฟ้า มันจะเป็นตัวใหญ่เลยขึ้นเลยว่า warp ไปได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ป้อมเห็นปะเห็นสัญลักษณ์กลมๆว่าสามารถ warp ไปได้ และที่สำคัญครับ สามารถ warp ไปลง ward ได้ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าลักไปปักวอร์ดที่ตรง Baron เห็นปะ จะมีรูปสัญลักษณ์ดวงตาตรงนี้นะครับ สามารถ warp ลงไปได้ แล้วก็ตรงนี้ฮะ วอร์ดที่เพื่อนของคุณอาคุโมโตะปักไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ดวงตาตรงนี้นะ สามารถ warp ไปลงตรงวอร์ดได้เช่นกัน ซึ่งในจังหวะนี้นะครับ คุณ อาคุโมโตะก็เลือกที่จะ
Teleportar pra
warp ลงวอร์ดตรงนี้ฮะ
E aí, gente?
หน้าป้อมของศัตรูเลย เรียบร้อยครับ มาเติม
Beleza?
fight อย่างเร็ว จังหวะนี้ก็ยิงฮะ
Pode ir que a ambulância tá aqui.
ยิงอย่างเดียวพยายามจะยิงป้อมใหญ่แต่จังหวะนี้
Lau, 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 lau.
เข้าไปอยู่ลึกเกิน ครับ เข้าไปอยู่ลึกจังหวะนี้ไถเข้าไปในป้อมไถไถไถ แล้วยังไงยิงอันตียัด หน้าโอ้โห
Os caras não morrem não, mano.
เกือบตายกาเลนเกือบตายครับแต่ไม่ตายจังหวะนี้ลึกครับลึกฮะโดนหมี ตบหมีตบแล้วป้อมตีเรียบร้อยครับนอนไป
Pô, os caras não morrem, mano.
ไม่จบ
Ninguém morre, Léo. Tu não tá comigo, Léo.
ครับ
Precisa me curou, mano.
ไม่ จบ
Pô, mas eu não curei, mas tu saiu correndo.
ตอนนี้กำลังเถียงกับเพื่อนนะครับแล้วก็
Mano, eu corri atrás.
Corri, mano.
เรียบร้อยครับ
Os caras não morrem não, mano.
Você corre mais, quando você mata.
กาเลนตีป้อมจบฮะคุณคุโมโตะก็ชูมือดีใจเลย
Olha lá.
ชนะเว้ย <laughs> ดูจากภาพด้านล่างได้นะครับ ชนะเว้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าเกม lol wild rift จะเข้ามาเปิดให้บริการในบ้านของเราเร็วๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้อง เห็นใจทางทีมผู้พัฒนาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะอยากเล่นอย่างเดียวหนึ่งเลยคือตัวเกมมันไม่ใช่เกมที่จะสามารถเปิดได้ทันทีเลยนะครับก็คือมันเป็นเกม ที่ต้องอาศัยเขาเรียกว่า stat อะในการปรับให้มันสมดุลมากที่สุดนะถ้าแบบเปิดเลยมันอาจจะมีแชมเปี้ยนบางตัวที่แบบเก่งเกินอะไรประมาณนั้นอะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวเกมมันไม่สมดุลนะครับ มันจะมีหลายๆอย่างเลยที่ต้องปรับปรุงต่อไปนะในเรื่องของ rune ในเรื่องของไอเทมต่างๆที่ต้องปรับ stat ไปเรื่อยๆ เราต้องดูการตอบรับจาก คนเล่นในรอบ Alpha Test ก่อนว่าถ้าผลตอบรับมันออกมาดีไม่มีข้อติเลยไม่มีสิ่งที่แย่ๆเลยอะไรต่างๆตัวเกมก็อาจจะเปิดเร็วก็ได้นะครับแต่ถ้าเปิดรอบ Alpha เสร็จแล้วพบปัญหาเยอะในส่วนของ Alpha อย่างเช่นตัวเกม lag ตัวเกม มีบั๊กเยอะ บั๊กนู่นนี่นั่นบั๊กไอเทมบั๊ก skill บั๊กตัวละครบั๊ก หิน บั๊ก creep ป่าบั๊กนู่นนี่นั่นบั๊กป้อมอะไรต่างๆมันก็ต้องปรับแก้ไขต่อไปนะครับกว่าจะเปิดก็ต้องปรับปรุงจนเสร็จทุกอย่างแต่ถ้าตัวเกมไม่มีบั๊กอะไรเลยหรือว่ามีบั๊กน้อยเนี่ย ก็จะเปิดเร็วนะครับเราต้องมารอดูกันว่ากำลังจะเป็นมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะในส่วนของเกมต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็สามารถกดไว้ได้นะครับเราจะได้ไม่พลาดในการมาเจอกันครั้งหน้านะครับ